คุยสนุกสนุกเรื่องประกัน
ครับก็มาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่องหมอประกัน Channel โดยผมนิติธรรม นิติธรรมรักษ์นะครับตัวแทนประกันชีวิตและผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปนะครับ ก็เช่นเคยครับนะครับ วันนี้ก็มาคุยเล่นๆ <laughs> สนุกสนุกเนาะนะครับ ประกันกับสุขภาพนะครับ เนื่องจากว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ย มันหนีไม่พ้นครับเพื่อนๆที่จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการรับประกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีนะครับ เวลามาทำประกันบริษัทประกันก็รับง่ายนะครับ แล้วก็รับในเงื่อนไขปกตินะครับ แต่ถ้ามีโรคประจำตัวขึ้นมาแน่นอนที่สุดครับนะครับ ยิ่งเรามีโรคประจำตัวโรคที่มันเป็นสาระสำคัญในเรื่องของการรับประกันเนาะเราไม่ได้แจ้ง เราไม่ได้แถลงให้กับทางบริษัทประกันภัยได้รับทราบเนี่ย มันก็จะเป็นข้ออ้างหนึ่งให้กับทางบริษัทประกันเนี่ยปฏิเสธการจ่ายสินไหมทดแทนหรือบอกล้างสัญญาประกันได้นะครับ ในส่วนของตัวผมเองนะเนื่องจากว่าอยู่ในธุรกิจประกันมาค่อนข้างนานเนาะก็เป็น 20 กว่าปีแล้ว <laughs> นะครับ ปรากฏว่าจะเป็นปู่นะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นทั้งตัวแทนขายประกันเป็นทั้งผู้สอนนะครับ ก็เป็นทั้งผู้บริหารนะครับ ปัจจุบันที่ทำงานอยู่นะครับ ก็มีความรู้ในเรื่องของประกันมาก็ค่อนข้างเยอะสะสมเข้ามานะครับ ในเมื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ยก็อยากจะนำความรู้ตรงนี้นะมาบอกกล่าวให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่เราไม่ได้อยู่ในสายงานประกันชีวิตเนาะนะครับ มาฝากมาเตือนนะครับ การรับประกันการที่เราจะตกลงตัดสินใจทำประกันเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อว่า ให้หลังจากที่เรามีการตัดสินใจทำประกันลงไปเนี่ย ให้เราเนี่ยนะครับได้รับความคุ้มครอง 100% จากบริษัทประกัน ไม่ใช่ว่าทำประกันไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีการเคลมขึ้นมาบริษัทประกันไม่จ่ายอย่างนี้โอ้โหเป็นเรื่องเลย ไม่สนุกไม่สนุกนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีหลังจากที่เราตกลงตัดสินใจทำประกันไปแล้วเนี่ยนะครับขอให้บริษัทประกันได้จ่ายสินไหม นะครับ ให้ได้รับความคุ้มครองตามที่เราแจ้งเราแถลงไปหรือจุดประสงค์ของเรา นะครับ เป็นแบบนั้นจะดีกว่านะครับ เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆวันนี้ที่อยากจะมาคุยเนี่ยนะครับ อยากจะมาคุยเกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งที่มันมีผลต่อเรื่องของการรับประกันภัยอย่างยิ่งนะครับ ก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ทำไมโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันจึงมีผลต่อการรับประกันนะครับ เนื่องจากว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับหลายโรคเลย นะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งมันเป็นโรคร้ายแรงทั้งนั้น อย่างเช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจ โรคไตอย่างนี้นะครับอัมพฤกษ์อัมพาตหรือ กลายเป็นคนทุพพลภาพ สิ้นเชิงถาวรทำงานไม่ได้นะเกิดจากเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยมันก็มาจากภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโลหิตสูงทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้แน่นอนที่สุดเพื่อนๆครับอย่างโรคความดันโลหิตสูงเนี่ย มันมีผลต่อการรับประกันตรงที่ว่า ถ้าสมมุติว่าเราเป็นมาก่อนรับประกันเนี่ยแน่นอนที่สุดเวลามีการเคลมสินไหมขึ้นมาเนี่ย บริษัทประกันเนี่ยทุกบริษัทละครับมันจะต้องมีการสืบก่อนว่าไอ้ที่เราแถลงในใบคำขอประกันชีวิตเนี่ย ครั้งแรกที่เราแถลงเนี่ย นะครับมันเป็นไปตามความจริงไหมที่บอกว่าเราไม่เคยเป็นโรคมาเนี่ยเราไม่เคยมีอาการต่างๆมาเนี่ยบริษัทจะตรวจสอบก่อน นะครับบริษัทอาจจะมีการสืบก่อนว่าเพื่อนๆเคยมีประวัติไหม ถ้าบริษัทเคยไปเจอประวัติเกี่ยวกับเพื่อนๆเคยรักษาโรคความดันโลหิตสูงมาที่โรงพยาบาลหนึ่งอย่างนี้ นะครับแน่นอนที่สุดนะครับบริษัทอาจจะปฏิเสธหรือบอกล้างสัญญาประกันเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบริษัทให้เหตุผลว่า ถ้าบริษัทรู้ว่าเพื่อนมี เป็นโรคความดันโลหิตสูงและแจ้งให้กับทางบริษัทประกันภัยได้รับทราบเนี่ย บริษัทประกันเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มเบี้ยประกัน หรืออาจจะมีการบอกปัดไม่รับสัญญาไม่รับทำสัญญาประกันภัยด้วย อันนี้คือเหตุผลของทางบริษัทในกรณีที่บริษัทบอกล้างนะเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆสมัครเข้ามาเป็นโรคความดันโลหิตสูงสิ่งที่จะต้องเจอแน่ๆก็คือว่า บริษัทจะต้องมีการขอประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลหรืออาจจะมีการเรียกตรวจสุขภาพ เมื่อบริษัท นะครับ ดูผลการตรวจสุขภาพและก็ผลประวัติการรักษาพยาบาลของเพื่อนๆแล้ว นะครับถ้าบริษัทพอที่จะรับประกันได้ บริษัทก็อาจจะมีข้อเสนอใหม่ออกมาอย่างเช่นมีการเพิ่มเบี้ยประกัน หรืออาจจะไม่ขายสัญญาเพิ่มเติมบางตัวให้ ถ้าเพื่อนๆตกลงรับข้อเสนอใหม่ของทางบริษัทความคุ้มครองจะเป็นไปตามข้อเสนอใหม่เห็นไหมฮะเพื่อนๆก็จะได้รับความคุ้มครอง 100% กับการที่เราเฮ้ยเป็นโรคความดันโลหิตสูงมาแต่ไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกบริษัทนะครับ ถึงตอนนี้แหละครับน้ำตาเขาเรียกว่าน้ำตาตกตรงที่บริษัทปฏิเสธหรือบอกล้างสัญใหม่บอกล้างสัญญาประกันเนี่ยไม่สนุกนะครับเพราะฉะนั้นก็มีอะไรต่างๆก็ให้เพื่อนๆแถลงเนาะนะบอกให้กับทางบริษัทประกันภัยรับทราบว่าเฮ้ยฉันเคยเป็นความดันโลหิตสูงมานะอย่างมากบริษัทก็ขอประวัติการรักษาหรือตรวจสุขภาพนะครับถ้าเกิดว่าตรวจดูแล้วมันปกติมันไม่มีอะไรนะครับมันสามารถรับได้ในเงื่อนไขปกติก็มีเยอะแยะถมเทไปบริษัทก็รับได้ในเงื่อนไขปกติ นะครับถึงเวลาเคลมก็เคลมได้หรือถ้าจะมีเงื่อนไขในการรับประกันบริษัทก็จะมีข้อเสนอใหม่กับทางเพื่อนๆแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นบริษัทประกันเนี่ยไม่ได้เอาเปรียบลูกค้าก็ต้องบอกลูกค้าก็ต้องบอกทางเพื่อนๆแบบนี้เนาะก็ขอให้แถลงข้อเท็จจริงให้กับทางบริษัทประกันภัยได้รับทราบนะครับ ทีนี้เรามาดูต้นสายปลายเหตุของโรคความดันโลหิตสูงสักนิดหนึ่งนะฮะเวลาเราไปวัดความดันโลหิตสูงนะเครื่องวัดความดันเพื่อนจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามีค่าตัวบนกับค่าตัวล่าง ค่าตัวบนเนี่ยมันเป็นค่าของแรงดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัวเขาเรียกว่าบีบตัวเต็มที่เลยนะฮะมันจะเกิดค่าตัวบนขึ้นมา ทีนี้ค่าตัวบนตรงนี้เนี่ยนะครับถ้ามันเกิน140ขึ้นไปเนี่ย นะครับคุณหมอจะตีว่าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้ว นะครับต้องเข้าคอร์สรักษาแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> พอไปเจอภาวะความดันโลหิตสูงไม่ใช่วิ่งหนีหมอนะไม่ใช่นะ <laughs> อย่าไปวิ่งหนีหมอนะครับเพราะฉะนั้นให้เขาคอร์สรักษานะครับ ตัวที่2เรียกว่าค่าตัวล่างค่าตัวล่างเนี่ยเรียกว่าแรงดันโลหิตนะขณะที่หัวใจเนี่ยมันคลายตัวนะฮะ ทีนี้แรงดันตัวล่างเนี่ยก็อย่าให้เกิน90ถ้าเกิน90คุณหมอก็แน่นอนที่สุดนะครับก็ตีเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ เมื่อเข้าสู่ภาวะความดันโลหิตสูงอ่ะลืมไปนิดหนึ่งนะครับ หลายคนเนี่ยเนื่องจากว่าเราอยู่บ้านเนาะเราไม่ได้ <coughs> หลายท่านเนี่ยก็ไม่มีเครื่องวัดความดันโลหิตสูง ผมแนะนำนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อเครื่องวัดความดันเนี่ยมาไว้ที่บ้านหน่อยนะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อว่าเราวัดเช้าวัดเย็น เพราะบางทีบางครั้งเราไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย เครื่องวัดความดันที่โรงพยาบาลเราเรียกว่ามันเกิดเขาเรียกว่าความดันแฝงเคยได้ยินไหมความดันแฝง <laughs> ความดันแฝงก็หมายถึงว่าไปเจอคุณพยาบาล ไปเจอคุณหมอตกใจกลัวอย่างเนี้ยกลัวเข็มฉีดยากลัวจะเจอโรคอย่างนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าความดันแฝง ความดันมันปี๊ดสูงขึ้นมา140 150 160อย่างเนี้ยนะครับ อันนั้นมันก็เป็นความดันที่ไม่แน่นอนเนาะนะครับ เกิดจากภาวะของการตื่นเต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาความดันสูงเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอมักจะให้นั่งพักก่อน5นาที10นาทีดูซิว่ามันลงไหมนะครับ ถ้าบางทีบางครั้งคนไข้เยอะ พอนึกภาพออกไหมว่าผู้ป่วยเยอะ บางทีคุณหมอให้นั่งพักเพียงแค่ประมาณครั้งเดียว <laughs> มาวัดก็ยังเหมือนเดิมอย่างนี้เพราะ ความตื่นเต้นเพราะความตกใจเนี่ยมันยังไม่หาย ลักษณะแบบนี้นะครับ แน่นอนที่สุดก็เขาเรียกว่าความดันแฝง นะครับ ความดันแฝงก็บางทีคุณหมอท่านไม่มีเวลาก็ท่านอาจจะจัดยาให้เลยอย่างนี้นะครับ มันก็บางทีบางครั้งเนาะเราไม่ได้เป็นความดันแต่มากินยาเนี่ยมันก็ไม่สนุก นะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะมีเครื่องวัดความดันโลหิตสูงไว้ที่บ้าน นะสักอันหนึ่งนะครับ มาวัดดูซินะวัดเช้าวัดเย็นแล้วก็เขียนสถิติ เวลาไปหาคุณหมอให้คุณหมอก็ดูนิดหนึ่งคุณหมอก็จะได้เอาความดันตรงนั้นมาดูได้ อย่างนี้ มันแน่นอน 100% นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อถ้าสมมุติว่ามันวัดยังไงมันก็ไม่ลงแล้ว <laughs> อย่างที่บอกนะอย่าวิ่งหนีหมอนะครับ ก็คุณหมอบอกว่าเฮ้ยคุณต้องทานยานะอย่าดื้อนะครับ ขอร้องเลย <laughs> ขอร้องด้วยความจริงใจเลยว่าอย่าดื้อนะครับ ก็ถ้าคุณหมอให้ทานยาก็ทานยาไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมว่าเฮ้ยไอ้ความดันโลหิตสูงของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไร เพราะว่าความเครียดไหม นะครับ เกิดจากอารมณ์หรือเปล่า เกิดจากน้ำหนักตัวเกินหรือเปล่า นะฮะ เกิดจากการกินหรือเปล่านะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนพฤติกรรมซะ แล้วก็ทานยาคุณหมอไปด้วยนะครับ หลายคนหลายท่านเนี่ยพอคุณหมอบอกให้ทานยามักจะไปเชื่อเพื่อน เพื่อนไม่ได้เรียนวิชาหมอมาเลยนะ แต่ดันไปเชื่อ บอกว่าเฮ้ยอย่าไปกินเลย ยาความดันน่ะที่คุณหมอมากินน่ะกินแล้วเดี๋ยวไตพัง <laughs> บอกว่าอย่างนี้นะกินแล้วไตพัง อย่าไปกินเลยนะก็เชื่อผมเถอะอย่าไปเชื่อหมอโอ้โห นะครับ ทีนี้ก็ต้องถามเพื่อนๆแล้วว่าระหว่างหมอกับเพื่อนเนี่ยอยากจะเชื่อใคร คุณหมอกว่าจะจบหมอมาเนี่ยเรียน 6-7 ปีนะ7 ปีนะบางทีเรียนอาจารย์หมออีกอะไรต่างๆอีกนะฮะใช้เวลาเป็น10 กว่าปีนะฮะจัดยาให้เพื่อนกิน1 เม็ดเนี่ยใช้เวลาเรียน10 กว่าปี แต่เพื่อนไม่ได้เรียนอะไรเลยบอกว่าอย่าไปกินเลยเดี๋ยวไตพัง นะจะเชื่อใครเพื่อนๆก็ลองคิดดูเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คุณหมอเนี่ยให้ทานยาก็ให้ก็กินนะครับไม่ต้องกลัวไตพังเพราะถ้าเพื่อนไม่กินยาเนี่ยไตเพื่อนจะพังเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันไปทำให้หลอดเลือดผนังหลอดเลือดมันหนาตัวมันบีบตัวนึกออกไหม เนี่ยหลอดเลือดของเราอย่างเนี้ย เวลาความดันโลหิตสูงมันจะบีบตัวมันจะหนาตัวอย่างเนี้ย มันจะเหลือช่องให้เลือดเนี่ยผ่านแค่นิดเดียวเอง นะครับเลือดหลอดเลือดมันจะแข็งตัวภาษาชาวบ้านเนาะเลือดมันก็ผ่านไม่ได้ พอเลือดผ่านไม่ได้เลือดมันก็ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่ได้สุดท้ายอวัยวะนั้นก็ตายสิ่งที่จะตายเริ่มแรกก็คือไต ไตมันจะพังก่อนถ้าความดันโลหิตสูงเนื่องจากว่าเส้นเลือดที่ไตเนี่ยมันมีเยอะมากนะเป็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆอย่างนี้นะพอเลือดไปเลี้ยงไม่ได้นะครับอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมไตก็วาย ไตพังไตพังสนุกไหมเพื่อน <laughs> มาฟอกเลือดฟอกไตอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยไม่สนุกนะครับไม่สนุกนะครับเพราะฉะนั้นก็ เรากินยาความดันมันก็เหมือนกับกินยารักษาไตด้วยนะครับทำให้ไตดีขึ้นเลือดแล้วก็คุณสมบัติของยาความดันเนี่ยนะครับ ตามข้อมูลทางการแพทย์เนาะเราไม่ได้พูดเองนะครับมันจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันนิ่ม พอมันนิ่มเสร็จปั๊บเลือดมันก็จะผ่านไปได้เห็นไหมพอผ่านไปได้มันก็ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับอันนี้ก็คือแล้วก็สิ่งที่จะตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดสมอง นะครับเห็นไหมสมองแตกบางทีเส้นเลือดสมองมันโป่งพองอยู่แล้วเนี่ยมันไปเจอความดันแรงๆขึ้นมันก็แตกเปาะ พอแตกเปาะแน่นอนที่สุดนะถ้าไปหาหมอไม่ทันภายในเวลาที่กำหนดอาจจะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับอาจจะเสียชีวิตได้ นะครับต่อไปช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างนี้นะครับอันตรายโรคหลอดเลือดสมองเนาะไตวายหัวใจอย่างนี้ก็เกิดจากภาวะความดัน โลหิตสูงทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้อาการส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องบอกก่อนเนาะมันไม่ค่อยมีอาการนะนึกออกไหม ความดันโลหิตสูงมันไม่ค่อยมีอาการนะบางทีบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเราเป็นความดันโลหิตสูง <laughs> ไม่มีอาการนะครับแต่บางทีบางครั้งบางคนมันก็มีนะอย่างเช่นว่าปวดหัวเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปวดบริเวณท้ายทอยเนี่ย ปวดตรงเนี้ยท้ายทอยเนี่ยถ้าปวดลักษณะแบบนี้นะก็รีบไปพบแพทย์เนาะไปตรวจวัดความดันนิดหนึ่งเวียนศีรษะมึนงงอย่างเนี้ย นะครับก็อาการเหล่านี้มันก็เป็นอาการที่มันปรากฏออกมาแต่บางคนไม่ปรากฏอาการ นะฮะอันนี้อันตรายเพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีก็วัดความดันบ่อยๆ ตรวจสุขภาพบ่อยๆหน่อยนะปีละครั้งสองครั้งถ้าตรวจเจอแล้วปรากฏว่าความดันโลหิตสูงก็อย่าไปชะล่าใจเข้าคอร์สรักษาซะอย่าไปวิ่งหนีหมอ <laughs> นะครับอันตรายเนาะเพราะว่าความดันโลหิตสูงอย่างที่บอกว่ามันไปทำลายหัวใจไปทำลายไต ไปทำลายหลอดเลือดสมองอย่างเนี้ยตาอย่างเนี้ยนะครับ นะฮะก็มันเป็นผลจากเกิดจากพฤติกรรมของเรานะครับแล้วก็ดูแลค่า BMI ค่า BMI ก็คือค่าดัชนีมวลกายนะให้มันอยู่ในระดับมาตรฐานอย่ามันอ้วน เกินไปเพราะความอ้วนเนี่ยทำให้เกิดความดันโลหิตสูง นะครับก็อย่างที่บอกนะหมอเขาบอกว่า ก็ยังไม่เห็นคนอ้วนเนี่ยที่มีอายุยืนยาว นะครับก็ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตเร็วนะครับเนื่องจากภาวะต่างๆโรคต่างๆที่มันจะเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆรักษาระดับค่า BMI ให้อยู่ในเกณฑ์ของมาตรฐานนะครับ ส่วนเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงที่มันมีผลต่อการรับประกัน ก็แจ้งเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเราเป็นมาก็ให้แถลงให้บอกกับทางบริษัทได้รับรู้อย่าไปปกปิดนะครับ ปกปิดเนี่ยถ้าบริษัทสืบมารู้แน่นอนที่สุดทุกบริษัทประกันแหละครับไม่ใช่เฉพาะบริษัทประกันที่ผมทำอยู่นะครับทุกบริษัทประกันนะครับเขาบอกล้างสัญญาปฏิเสธการจ่ายสินไหมอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าโรคตรงนี้ว่าเขาให้เหตุผลแล้วว่าถ้าเขารู้เนี่ย นะครับถ้าเขารู้ว่าเราเป็นโรคตัวเนี้ย เขาอาจจะบอกปัดไม่ทำสัญญาประกันหรืออาจจะต้องมีการเพิ่มเบี้ยประกันเขาบอกทันทีเลย นะครับเพราะฉะนั้นให้แจ้งเข้าไปอย่างมากบริษัทก็ขอประวัติการรักษาอย่างมากก็ ขอตรวจสุขภาพ นะฮะถ้าเขาพอรับได้ เขาก็ออกข้อเสนอใหม่มาให้กับเพื่อนๆแล้วก็ตกลงรับประกันเพื่อนก็ส่งเบี้ยประกันไป นะครับอันนี้เรา happy ทุกฝ่ายนะครับยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆก็จะได้รับความคุ้มครองอย่างแน่นอนจากการทำประกันนะครับ โอเคเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้คงจะต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปถัดไปนะครับก็มีอะไรสาระดีๆก็จะมาคุยเพื่อนฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ